คลิปนี้นะครับผมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องใส่รหัสเข้ามาเล่นนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับว่าทำไมมันต้องใส่รหัสนะครับผมเซิร์ฟเนี้ยเนี่ยหลักๆเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะเอาไว้ซ้อมทีมนะครับตอนกลางคืนนะครับผมแต่ว่าพวกพี่ๆผมเนี่ยเขาชวนมาเล่นขำๆกันนะครับก็เลยอย่างที่คนดูเห็นนะปอป่านคนเดิมอันนี้ตัวหมกของผมเองนะที่คนดูทางบ้านเคยให้ผมมาแต่เล่นแบบนี้เนี่ยเล่นเหมือนแข่งเลยนะครับไอเทมก็จะถูกจำกัดครับผมไอเทมที่ใช้ได้นะครับก็สับไว้แล้วก็ใส่กระสุนเร็วแล้วก็เพิ่มจำนวนลูกระเบิดแค่นั้นเลยครับผมส่วนตัวละครไอดอลเนี่ยใช้วิกได้แค่สามอย่างนี้ที่ขายอยู่ในคลังนะครับอ่ะลองไปดูกันสิว่าคนในเซิร์ฟเวอร์เนี้ยนะครับเขาจะยิงกันยังไงอ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง TAPLAYGAME ไปด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองเดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่ มาอยู่กับผม
เขาน่าจะดันพังอะระวังนะ
ตัดหนึ่งตัดหนึ่งตัดหนึ่ง
อยู่กับผมปอปานคนเดิม
อยู่หน้า L
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
L ตัว
โอ้ย
ครู
ตายนะ
ตัดตัวนึงตัด
ตายได้
มาแล้วน้อง
มาจากห้องไม้ตัว
อุ้ยอารันนายเอาเจอ
เฮ้ยหลังก็มาโอ้โหบ้านสองตัวเลย
บ้านดาวสอง
ออกปาน
ตัวตาย
สวยครับเหลือตัวเดียวนะครับ
จะทำให้ว่าไง มาหลัง ปล่อยนะ เอมาโอเต้
เอหลังเอ
จะตกหลุมรัก
อุ้ย
ไอปอปานยิงแล้วหนึ่ง
<laughs> ปอปาน อยู่กับผมปอปานคนเดิม
ไปแล้ว <laughs>
<laughs> ปอปานคนเดิม
คนเดิม
<laughs> ชื่อเจ้าของไอดีเก่า <laughs> ผมไม่ได้เปลี่ยน
โอ้โห
เจ้าของเก่าชื่อปาน
โอ้โหหลับหลับหลับ
โอ
ยาวลง้ โอ้ยยังไม่โดนเลยยาว
เอลตัว ตัวเอล
ยาวกับ L ยาวกับ L ยาวกับ L ทางทางฟ้าทางฟ้าบ้านเรา
เอาเอลมาไงวะ
ไม่ไม่ไม่อยู่
เออ
เอาบ้านมา เอา
เฮ้ย
สวยครับ
เออดิ
ตัวนี้อยู่เอ
สุดท้าย
ตัวนี้อยู่เอ
ยูนิคอร์น
โอ้โหขึ้นมาห้องห้อง L ห้อง L
ก็เหลือระเบิดไหมน่าจะเหลือแหละ
ถึง
Bomb has been planted.
สวยครับ
แรงกว่า
อืม
แรงกว่า
นี่อ่ะนี่แค่เชื่อกินขาดแล้ว <laughs> จริง ตีเราแล้วจะเชื่อกินขาดแล้ว
ตัดหนึ่งตัดหนึ่งตัดหนึ่งยูนิคอร์นตัดยูนิคอร์นตัด
ไปเรื่อง
ขึ้นมาหน้า L แล้วโดน
เฮ้ยหลังเอตัด
เอลมา
ถังมี
L เยอะ
อุ้ยหูมาหน้าห้องห้องยาวห้องยาว
ห้องยาวห้องยาวห้องยาว
เอสสามเอสสาม
ไป
ซ้ายสวย
ตะตะ
หน้าเอลหน้าเอลมีนะมันมีนะมันมี
เอตัดตัวนึง หน้าเอลหน้าเอล
เอลมีนะ
ยาวตัวนึง โอ้ยยังไม่โดนเลยว่ะเฮีย
เอลกับยาว ยาวตัว ยาวเจ็บยาวเจ็บยาวเจ็บ
ไอ้สวย
สวยโอ้โห
แตก
สวยแอลสุดท้ายปะเฮ้ยตัวนี้เอเป็นไกลเป็นไกลเลือดเต็มนะ
ปิด
เหลือหนึ่งนะ
เลือดเท่ากันพี่
โห รวมกันจะไม่ถึงร้อยเลย
เฮ้ยโอ้ยเอลขึ้นเอลขึ้นเอลขึ้น
ได้ได้ได้โดนได้ได้ได้เข้าไปแล้วคือเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วไปประตู
ไอเอลไอเอล
L แล้ว
ได้ยิงก่อนโดนทุกนัดคือ แน่นอนได้แน่นอน
เอาแค่เม็ดเดียว
ย่องไปพี่ย่องเข้าไปเลยย่องเข้าไปเลยไม่ได้พี่ต้นเชื่อผม ปาระเบิดเช็ควีอยู่ พี่วางแล้ว ของสี่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
เอ้า
โหย
นี่นี่
ตกใจ
พลังจิตแสนที่เจ็ดสาม
นี่
นี่ชุดชุดแรกยิงไม่โดนแม่งกูร้องเลยอะ
นี่ นี่ นี่
ไงเกือบหลับแต่กลับมาได้อะครับ
ไม่ไม่ เอออ่านชื่อด้วยอ่านชื่อด้วย
ไอ้ตัดหนึ่งตัดหนึ่งตัดหนึ่ง
ตัดหนึ่งตัดหนึ่งตัดหนึ่ง
เอลตัวหนึ่งโอ้ยเหี้ยกูจะตาย
เอลตัวปะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอก็ตัด เอตัดตัวหนึ่งเชื่อมตัว
เอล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 ตัวหนึ่ง
เอล
ในหน้าตัวหนึ่ง
แตก
ยิงไม่ตาย
หลัง เอ นะครับหลัง เอ เคาน์เตอร์
บ้านเรามาตัว
ไปมาวะบ้านเรา เจอแล้วเจอแล้ว
บ้านเราตัว
ด้านล่างถึงนะ
ปอปัน
อุ้ยโอ้โหโดดยิงหน้าเอล
อ่าเหลือปอป่าน
ปอปานปอปานหน้าเอลเจอ
โทรไปโทรไป
โหแม่งโอ้โอ้โห
โอ้โห ปอปานดังโบ๊ะเลยเมื่อกี้ ดังโปรเลยเมื่อกี้หัวกรอบเลย
เนื้อกราบใจ
ตาบอกกูไม่ได้สวน
เออไม่ได้สวนเลยผมเลยพูดเลยบุกไปแม่งจะพูดยังพูดไม่ทันขาดคำเลย
เดียวหาย
ทำไมปอปาดหัวนิ่มจังวะ
ตับตัวตับตัว
ชื่อนี้ไม่ได้มาเล่นๆ
ใช่ที่ที่นี้คมอยู่เขาก็คมอยู่อะ
เอลตัว
ก็ไม่กากอ่ะทีเนี้ยก็ได้เล่นอ่ะ
ใช่ก็ ก็คมคมเลยอะ เอ๊ะเชื่อมตัวหนึ่งครับ
เจ้าตัว สองสี่ ไม่โดนหัว
โอ้โหกลางนะเชื่อมเจ็บเจ็บแล้ว
หน้าหน้าตาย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 
ไม่ตายไปไปเอาไป
เจ็บจริงเจ็บจริง
ก็บอก
เฮ้ย
เอลมีปะ
ไม่โดน
เชื่อม
กับกลางแล้วมั้งตัวหนึ่งอ่ะ
เอลตัว กลางตัวเอ้ยเพื่อน
บันไดกลางบันได
เหมือนขึ้นห้องไม้ไปนะ
ห้องไม้ทางเขียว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 
ทางเขียวครับ เฮ้ยกลางเชื่อม สวย
ไป
ไป
ตัวนี้
เดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียว
ตัวนี้ไหนอ่ะล่าสุด
วางบีวางบีเอาเอได้
นี่ แก้แค้นให้ปอปานคนเดิม
เอาเอได้ประมาณ
เอ้ยเสาล้มเสาล้ม
ผมเจ็บนะผมเป็นหนึ่ง
เสาล้มตาย
แรกก่อนแรกก่อน
เนี่ยอู้
เอ้ย
อู้ย
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เฮ้ย
<laughs>
อ่านดีไหม
กระชีกระตึกแล้วครับ
คือก็ตึงอ่ะ
ตัดตัวหนึ่งตัดตัวหนึ่ง
L จะลงนะ
ยูนิคอร์นตัดนะ
ยาวมาเลย
โอ้โหแทบตาย
L ตายสวย ได้เติมเลือดไหม
โอ้โดนหลังเอแล้ว
นะ
ได้รู้สึกใหม่ไหม
เต็มเลือด
เชื่อมเชื่อมตัวหลังเอตัว
L
ห้อง L L โอ้ยไม่โดนเลย
เอ้ยเอ้ยกลางขึ้นเปล่าวะ
เฮ้ยห้อง L เจ็บ
อุ้ย L สอง L ขึ้นสอง
ห้อง L นะ
L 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 ขึ้นมาขวามือเจอ
สองตัวเลยพี่
ดูเลียส ตัวนึง
เฮ้ยเจ็บมากรถ
เจ็บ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 
L L โคตรเจ็บตัวเดียวนะพี่พี่พี่ต้น
เอาบ้านเรา
เอาได้นะตัวเดียวเลย
อืม
เอาบ้านเราเอาบ้านเรา
กลับมาละยาวตัวหนึ่ง โอ้ยเหี้ยยาว
โอ้โห
ผมจ้า
เฮ้ยครับ เมื่อกี้เขาเขาเอา เอส สามดันมาตรงถังน้ำเงินเลยอะ
ไม่มันต้องมีคนเข้า
ยาวใช่ไหม
L เว้ย
เอาแล้วพี่
ตัดปะพี่ต้น
ตัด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 ตัวหนึ่งตัดตัวหนึ่งปืนไกลตัดนะ
ตัดไหม
โอ้นั่งมุดรอผม เชื่อมตัว
ยาวตัวหนึ่งโอ้
อ้าว มาเจอไหม
อ้าวละ
ตายตัวหนึ่งอีกตัวนึงกลางเอลตัว
ห้องยาว
เอ๊ะกลางขึ้นกลางขึ้นกลางขึ้น ตายอีกตัว
L ตัวพี่เคาน์เตอร์ L เคาน์เตอร์
เอลโอ้โห
L
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
สวยเคาน์เตอร์ L ตัวนึง
โอ้โห แป๊บนึงเดี๋ยวปอปานตามไปแป๊บนึง
ปอปานกำลังไป
L ตัวหนึ่ง L ตัวหนึ่ง L ตัวหนึ่ง
โอ้
เฮ้ยเชื่อม
ยาว
โอ้โห สู้เลยอย่างเงี้ยเฮ้ย
ตะตะเดิน
น่าเจอน่าเจอ
เจอ สวย
เออสวยมีตัวนึงตัวนึงอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเมื่อกี้
เดินอยู่อ่ะ
ยังไงยังไง
โอ้
โอ้โหเด้งปะ
สวยแล้วสวยแล้ว
ไม่ไม่เด้งเหรอ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
สวยแล้วสวยแล้ว
สรุปหัวไม่เด้ง
ตัดป่ะพี่ต้นเหมือนเดิมนั่นเลย
ไม่ตัดไม่ตัดรอบนี้เอ้ยไม่ตัด
ตัดเอดิ
เฮ้ยกลางโอ้ย
โอ้ยเหี้ยสไน
โอ้โหระเบิดโถม มันโถมจะขึ้นกลางว่ะ
เคาน์เตอร์เอตัว เฮ้ยเอเจ็บเอเจ็บเอเจ็บ
ให้เอาไหม
ยาวดันมา
อุ้ยขาเข้าแปด
หน้า L หน้า L ขึ้นหน้า L ตัว
ยาวตัว
อือหือเชื่อมนะ
ยาวไปทาง L ทาง L โอ้โห
เรียกเชื่อมเนาะ
เฮ้ย
อ้าว
ตบ
โอ้คม
อม
คม
ผมคลิป
อม
คม
ปุ๊บโป๊ะเลย
โอ อม
อมคม
อมกอ
อม
คม
อม
อมแล้วรวย L L สอง
L
ยาวตัว
เอาออกแล้ว
Headshot. Chain headshot.
ยาวหมด
กลางตัวท้าย
ปอปาน
เจ็บเจ็บมาก
ตอนนี้อยู่เอปะ
สไนด้วยสไนด้วยล่าสุด
เฮ้ย ขึ้นห้องไม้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  อยู่ไม้อยู่ไม้ห้องไม้ หน้าหน้าพี่เจมส์หน้าพี่เจมส์ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เจมส์เออ เออ
Red team win.
เอาจริงผมก็คิดอย่างนั้นแหละตอนแรกอะแต่ผมอยู่ไกลไงเออแล้วผมอยู่ไกล
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว คือถ้าโดนสวนมาไม่เดียวเปี้ยงเดียวน่าจะหลับเลยอะ ไม่เล่นไม่เล่นเมื่อกี้ยิงดีกว่า
อืม
โอ้โหจบแล้ว
ยาวโดนสะบัดเฮียล้วน
Okay, let's go.
จะรั่ว
<laughs> ล่องกลางอ่า L มาตัว
เราเข้ามาตัวนึง
L ตาย
จะรัวจะเอาพ่อ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ล่องเฮ้ยบนบ้านบ้านยาวบ้านยาวตัว
บนบ้านตัวนึง
ขอให้ไม่เดียว
ห้า L
โอ้
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาหน้ายาว
ห้า L
เจ็บสวยอยู่บนบ้านตัวท้าย
บนบ้านสุดท้ายพี่ บ้านกลางบ้านกลางบ้านกลาง
เฮ้ยโอ้โหหน้ากลางหน้ากลาง
เฮ้ย
ปานปาน
ปอปานปอปาน
ปานปาน
ปานปอปานปอปานยิง
ปาน เออปอปาน
ปอปานสวย
เออมันเป็นมันเป็นมุกพี่
ปอปาน ปอปานได้ยกเขาเล่น
ปานบอกไม่ได้มาเล่นเล่น
แม่งเล่นมุก
ไม่ แต่ดูปาดมือสั่นนะเมื่อกี้
พลาดเมื่อกี้
เล่นเล่นมุกสมจริงเลยเมื่อกี้
ซ้อมไม่ทันเลย ถ้ายิงพลาดที่เห็นซ้อมไม่ทันไปเมื่อกี้
เฮ้ยยาว
เฮ้ยเยอะยาวดันมา
ตรงไหน
ตัวพี่
หลังเอ
ไปตัวใช่ปะโอเคมาสวย
เฮ้ยไดน่าปะ ของพี่เจมส์นี่หว่ะ
เย้
เอตัวนึง
โอ้โหหลังเอตัวนึง
ออก
เข้าอย่าง
เข้าเอเข้าเอแล้วเข้าเอแล้ว
โอ้ยไม่ตายเจ็บมากกลางอยู่ในกลางอยู่
ไอ
L ก็มี
กลางเจ็บมาก
เฮ้ย L ก็มี L ก็มี L กลับ
เจ็บคู่เลย
L กลับห้อง L กลับห้อง
ไอ้เหี้ยยิงไม่ตายเฉย
L
ยิงกูเลยบ้างไงพี่บู
น่าจะโยกเอมั้งเจ็บมากเลยไอ้ไมเซอร์
บอลก็เจ็บ
ไม่ได้ใส่ลั่นไหมใส่สไนสองป่ะ
ไม่วางสักทีอะหนุ่ม รออะไร นี่
Bomb has been planted.
เสียหลุดกลางตัวป่ะพี่ภูมิเมื่อกี้
เออเหตุการณ์ตัวนะ
กลางหรือแอลวะไม่รู้แอล
เฮ้ยเอล
หน้าหน้าไม้
อุ้ยดังปิ๊ก
แต่หน้าพี่
โดนหน้าหลังไอ้เหี้ย
เดินแบบหน้าก่อนเชื่อผม โอ้เหลือสี่
เนี่ยโคตรเจ็บ
ตัวชุดหนึ่งเลยอะไรเนี่ย
อืม
ตายผมเลยสี่เลย
Okay, let's go.
ว้าว L เข้าไว้ L ถึง L ถึง
เอาไว้เอาไว้
L ถึงสอง
โอ้เย็ดแม่ยาวยัด
เอาใกล้
ยาวดันมา
เฮ้ยโอ้โหห้องไม้ยิงไม่ทัน
โอ้โห
ฮะ
โอ้ยเอาดีดูดิ
โอ้ยเขาได้ยินนะ
สำรวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเขาได้ยินเขาได้ยิน
สำรวย สำรวยคือแบบ
ยังไม่ฟุกจัด
All right, let's
เอฟ
เขาได้ยินตอนผม
move out.
ไฮไลท์
วิ่งอ่ะเออ
ออกมาคน
เร็วเลย
เออ
เดิม สวัสดีไฮไลท์
แล้วต้องเป็นปอปานคนเดิมด้วยไง
เฮ้ยเอาจะมาเอลเหลือหนึ่งเอลเหลือหนึ่ง
เออ
เฮ้ย L ขึ้นเหรอ
ยาวตัวนึง
มีคอนนั่นเหลือหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโดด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 
แต่หน้า
โอ้ยาว
ไม่โดด เอาล้ม อะ ตัวนึง
สวยพี่บ่าวแล้วเจ็บ
กลางบี
แล้วก็แล้วก็
บีเจ็บ
สวย
เฮ้ยสวย
ฟาดแล้วก็
มี
สวยยาวยาว
ลุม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 
ตัวนึงมีตัวนึง เอ้าเชี่ยป่าระเบิดเชี่ยอะไรปะ
เฮ้ยไม้ขึ้นตัวปะต้นไอ้ต้นไม้ขึ้นตัว
ไม้หนึ่งแอลวะใช่ไม้
ไม้
ผมโดนเบิร์ด
สวยหลุมสุดท้าย
ไป
หลุมสุดท้าย
โดนเปิด
เฮ้ยปอปานเอาให้ว่ะเฮ้ย ปอปานเอา
ปอปาน
นี่
ปาดคนเดิม
เมื่อกี้ โดนโดนรูปคมเลยเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> โดนรูปคมเลย
เฮียปอปานคนเดิมว่ะเนี่ย
อืม
เอ้ยเอาจะขึ้นป่ะ
เอาตาย
ไปตัวยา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 ว
โอ้ยาวเจ็บมาก
ยาวนะยาวนะยาวนะ
เฮียไม่ตายวะ
ยาวสองยาวสอง
ยาวสองยาวสองยาวสอง
L ขึ้นตัว
ถ้าฝากตัวกลางให้หน่อย
L สอง
L ขึ้น
โอเคพี่
พวกปืนแรงจัดเลย L ขึ้น L ขึ้น
Headshot.
มาเซอร์เจ็บมาเซอร์เจ็บยาวมาถึงเจม
ไม้ห้องไม้ห้องไม้แล้วก็ยาว
ห้องไม้ ไม้ตัวหนึ่ง
ห้องไม้ห้องไม้
หน้าไม้หน้าไม้
เฮ้ยโอ้โหหน้าหน้าไม้ใช่ไหม
อะไรกับที่วางบีที่วางบีที่วางบีที่วาง
สวยที่มาตัวท้าย เฮ้ยย้ายมาลูกผมย้ายมาลูกผมเอาไปเออ
แต่ดูเลือด
เออเอาได้
เท่ากันเท่ากัน
เอาให้ปานเอาให้
โชว์ไปโชว์ไป เอาดิ
ปานเอาให้
เอาระเบิดเหลือด้วยโอ้โหเหลืออีกลูก
เฮ้ย
อันเจี๊ยบโอ้โหรีบปาไปหน่อย
ตายแล้วมองฟ้าเลย
ไม่เก็บคู่ได้นะข้างหน้า
ไม่เหลือไม่เหลือ
เอ้า
ไม่เหลือไว้
โอ้โห
โอ้แปดนัดเล่นได้
เจ็บปะเมื่อกี้มันเจ็บอยู่นะ เฮ้ย
Headshot.
เฮ้ย
ไฮ
บอกแล้ว
ไลท์
ไฮไลท์
ว่า
คม
ไฮไลท์
เฮ้ย
แปดนัดเล่นได้เหรอวะนะ
นี่ ผลของการปอป่านโดน
All right, let's move out.
ลูกคม
เจ็ดตัวห้าครับว่ะเฮ้ย
อ๋อห้าดาวแบบห้าดาวรีเกม
อุ้ยดีนะกูโดนแท้งแตก
เอา
แอลมาตัว
แอลระเบิด
เอาจะขึ้น เอ้ยยาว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 หน้ารถยาวหน้ารถยาวหน้ารถยาว
ยาวถึงยัง อุ้ยยาวสองเจ็บมากนึงผมไม่ตายได้เหรอ ยาวสองยาวสอง
กูยาวสามไอ้เหี้ย
ยาวเข้าไปหลุมแล้ว
ยาวสามหน้าไม้หนึ่ง
โอ้โหเยอะเหี้ยเลย
โอ้โห โอ้โหยังไม่โดนเลย
คือมันเป็นโหลเลยพี่
ผมยังไม่โดน
เกมต้อง เกมต้องดันวางเสียเปรียบ
ยาวเลยใช่ไหม
เล่นที่วางเสียเปรียบ
เรียบร้อย
All right, let's move out.
ระเบิดมา
เอาตาย
เปิดหน้า L ให้ลูกหนึ่ง
แล้วผมเหลือหนึ่งนะ
L ระเบิดมา
โอเคฟุก โอเคฟุกพี่จำได้แล้วรหัส
อ้าว
หน้ายาว
บ้านบ้าน
อะไรพี่เกม
จำได้แล้วรหัส
เออ
ขึ้นแล้วพี่ต้นตนะ
ตัวได้ได้ตา
L L L L
ย
ให้เอามีไหม ก็อยู่บนบ้านตัว
พี่ดักเลยพี่ดักนี่แหละพี่เจมไม่ต้องไปไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็มาลูกค้าก็มา
แล้วมาแล้ว อุ้ยโอ้โหแม่งรู้สองตัวสองตัว
กลาง โอ้ยกลางกลับมานะเชื่อมกลางกลับมาละ
โอ้ไม่วัด
ยาวใกล้ไหม
L เดิน
ยาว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 รถแช่ ตาย
เดี๋ยวเข้าต้นที่วาง
โอ้โหเอว่า <laughs> มัวแล้วสับปืนผม
คมคมก็
ผมผม
โดนโดนโดน
เฮ้ย
โอ้ย
จะจะไป
อุ้ย
เออไปดิ
Red team win.
ไปดิจีจี
โอเคมันก็ประมาณนี้แหละครับก็ไม่รู้ว่าคนดูจะชอบกันหรือเปล่าแต่รอติดตามคลิปต่อไปก็ได้เลยนะครับว่าจะเป็นอะไรขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.